สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะนะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยนะคะ หรือหวยอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะเข้าหรือไม่เข้าจะไปเข้าหวยอะไร อันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะนะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมาสลับหน้าสลับหลังนะคะนะคู่สองคู่นะคะ มันก็ไม่เยอะนะคะ ความเสี่ยงมันก็น้อยนะคะนะเราก็เสี่ยงแค่สนุกสนุกนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าเป็นเลขอะไรขอสับไพ่ก่อนนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าเป็นเลขอะไร หมอกานต์จะหยิบแค่สามใบเท่านั้นนะคะ เข้าก็เข้าไม่เข้าก็แล้วไปนะคะนะเพราะจะไม่หยิบเยอะนะคะ หยิบเยอะแล้วมันหลายหลายคู่แล้วมันสับสนนะคะ อันนี้อยู่ที่ดวงเอาที่เอาแล้วแต่ดวงนะหนึ่งนะคะศูนย์แปดนะคะทุกคนหนึ่งศูนย์แปดนะคะหนึ่งศูนย์แปดนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ